อ้าว advance ทำไงคะ หนูจะรอดไหมเนี่ย
ลาก ลากไปเส้นสิบ เส้นคอไปเส้น
ทำไงคะ ยังคงอย่างนี้ค่ะ ยังคงรูปนี้ ตัวนี้เมื่อปิดเกล็ดปั๊บจะเป็นทรงขึ้นมาทันที ตัวนี้เมื่อทำการเย็บปิดเกล็ดปั๊บ คุณจะได้เป็นทรงเสื้อขึ้นมาทันที นะคะ อ่ะเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง คราวนี้เวลาลงผ้า อย่างละสองชิ้น อย่างละสองชิ้น ทำการตัดต่อออกมาจะเป็นสีไหนก็ได้ เวลาเวลาที่จะลงผ้าในแพทเทิร์นนี้นะคะ ให้เลือกตัดออกมาหนึ่งข้าง เลือกตัดออกมาหนึ่งข้าง
อืมค่ะ
คุณจะตัดฝั่งแดงคุณก็แดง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 ลงมาหมด คุณจะตัดน้ำเงินก็น้ำเงินน้ำเงินลงมาหมด แล้วแยกออกมา เวลาวางผ้า แล้วให้อกที่ชิดกันตรงนี้ ห่างสองนิ้ว มันจะแบ่งครึ่งข้างละนิ้ว ชายที่ตอนนี้ชิดกันอยู่เห็นนะคะ เวลาลงผ้าเนี่ยให้แยกออกมา โดยเอาอก จากที่มันชิดอยู่ ให้แยกห่างออกมาสองนิ้ว ชายเสื้อมันจะห่างมาสองนิ้ว แล้วตัดแบ่งครึ่ง เข้าใจไหมคะ อ่า ส่วนที่มันกว้างช่างมันเรากะแบ่งครึ่งกลาง
อ๋อ จะได้เหลือตะเข็บไปเย็บข้างละนิ้ว
เดี๋ยวเวลาตัดเสื้อตัวนี้ ถ้าไม่เข้าใจต้องมาตัดที่นี่นะคะ แล้วเวลาวางผ้าเอาเอวเป็นเกณฑ์ เมื่อชิ้นนี้อยู่นี้ อีกชิ้นที่แยกไปก็ต้องเอาเอวเป็นเกณฑ์ แล้วเกณฑ์ผ้าจะเท่ากันเอง ตอนที่ครูไปอบรม อาจารย์ไม่ให้ อาจารย์ให้ทำแบบนี้ค่ะ อาจารย์ที่ ราชภัฏที่เขาเทสครู เขาไม่ให้ทำแบบนี้ เขาให้วัดจากกลางออกไปใหม่อีกหนึ่งเส้นอีกหนึ่งเส้น ก็เอียด ยุ่งยากจะตาย ยุ่งยาก แล้วก็ให้ตัดผ้าแล้วค่อยวัดออกไปใหม่จากนี้ถึงนี้ห่างกันเท่าไหร่ โอ้ my god เออเขาเทสอย่างนี้นะ ที่บอกไม่ต้อง
อันนี้ให้ตัดเสื้อแยกเลยใช่ไหม
แยก ตัวนี้เป็นเสื้อแยก
แยก อ๋อค่ะ
นะคะ
คอแยกเอว
ครูบอกว่าไม่ทำ
อ๋อ
อ๋อ ตรงนี้ตอนนี้เห็นชิดกันอยู่ใช่ไหมอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวตัดให้ดู ตอนนี้ ตอนนี้ pattern คุณวางชิดกันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
วางผ้าให้ห่างกันสองนิ้ว
อ่า ตอนนี้ทำการตัด
เหมือนเว้นตะเข็บ
ตอนนี้ดูนะ ครูตัดฝั่งนี้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงขึ้นมา เวลาลงผ้าปั๊บเป็นอย่างนี้ ใช่ไหมคะ อย่างละสอง เพราะเราจะมีกระดุมนะ แต่ถ้าใครไม่มีกระดุมชิดได้ แต่ถ้ามีกระดุมอย่าลืมต้องสองเซนแล้วก็อีกสองนิ้วครึ่ง
คุ้นผ้าใช่ไหมถ้าแยกต้องคุ้นผ้า
ไม่กุ้นค่ะ ไม่ต้องกุ้นค่ะ
ใช้
อันนี้คือแบบนี้ค่ะ
ไม่กระดุมค่ะกระดุม
ค่ะ
กระดุม
กระดุมกระดุมพลังกุ้นค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ตอนนี้ติดกันอยู่ใช่ไหมคราวนี้เวลาลงผ้าให้ห่างมาอย่างนี้ค่ะสองนิ้ว ให้จับเนี่ยแยกออกมาสองนิ้ว
ใช่มันจะได้เนื้อผ้ามันตรง
แล้วแบ่งตัดกลางค่ะ เข้าใจไหมคะ ตอนตอนนี้ pattern ชิดกันอย่างนี้ใช่ไหมเมื่อตัด pattern ออกปั๊บจะได้สองส่วนอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ เราก็เอาเนี่ยไปลงผ้าลงผ้าเลยค่ะ แต่เวลาลงผ้าเห็นอกไหมคะ อกอกสองฝั่งให้ห่างกันทั้งหมดรวมกันแล้วสองเซสองนิ้ว ยอดอกอ่ะ ซ้ายกับขวาเนี่ยให้ห่างกันสองนิ้ว ไม่ต้องแทรกกระดาษลงผ้าแยกเลยค่ะ ลงผ้าแล้วตัดแยกเลยค่ะ
ตัดกระดาษเป็นแบบ
ห่างนี้ค่ะ วางห่างนี้ค่ะ แล้วผ่ากลางเลย ให้เอาแต่ต้องเอวเท่ากันนะ เกณฑ์ผ้าจะได้เท่ากัน ปกติตอนนี้ pattern เราชิดใช่ไหมพอเราก่อนลงผ้าเราต้องตัดให้เป็นอย่างนี้ เมื่อตัดเป็นคนละชิ้นแล้วให้ห่างอย่างนี้ค่ะ
อืม
ห่างแบบนี้แล้วเวลากลิ้ง
สวยไม่สวยก็ตอนหานี่ละวะ
วิ่งสิบหก ตัดออกแล้ว
ตอนแรกชิดกัน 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 เมื่อ pattern ก่อนลงผ้าคุณต้องตัดฝั่งใดก็ได้ฝั่งหนึ่ง ตัดเอาหนึ่งเส้น พอคุณตัดฝั่งนี้ปั๊บแยกออกมา เห็นไหมคุณจะเป็นอย่างนี้สองอัน เพราะฉะนั้นฝั่งนี้เรากลิ้งตามรอยตัด แต่อีกฝั่งหนึ่งเรากลิ้งตามรอยที่ครู mark
แล้วอาจารย์ทำปกกล้วยหอมเลย
กบกล้วยหอมเผือ
ไม่ได้จริงๆนะกบกล้วย
เป็นพันเผือกกบกล้วย
เห็นไหมคะ
หอม
หอม
เวลาเป็น pattern เราชิดกัน
เป็นยังไงเทเลอร์เหรอ
เราชิดกันใช่ไหมอันนี้คุณเลือกตัดฝั่งแดงใช่ไหมพอตัดมาปั๊บเวลา
กกบัวเหรอ
กบกล้วยหอมมีจริง
ลงผ้าเราก็ห่างมาอย่างนี้
รู้ใช่ไหม
แล้วผ่ากลาง ผ่ากลาง ตัดผ่ากลาง